สวัสดีค่ะ มาพบกับบ้านขนมอุ่นใจสอนสร้างอาชีพนะคะ วันนี้มาแนะนำเกี่ยวกับการทำซอสสตรอเบอรี่แล้วก็บลูเบอรี่นะคะ แบบง่ายๆ ไม่มีแป้งกวนไส้เลย แล้วก็สามารถนำไปตกแต่งกับหน้าขนมได้หลายๆขนมเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เรามาดูวัตถุดิบวันนี้กันนะคะ ใช้เป็นสตรอเบอรี่แช่แข็ง สองร้อย กรัม แล้วก็ filling สตรอเบอรี่นะคะ ใช้ หนึ่ง ถุง อันนี้ เก้าร้อย กรัม บลูเบอรี่แช่แข็ง สองร้อย กรัม แล้วก็ filling บลูเบอรี่ เก้าร้อย กรัม ใช้เกลือนะคะ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชาต่อ หนึ่ง ชนิดนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็นำ filling สตรอเบอรี่นะคะ มาใส่หม้อที่เราจะเตรียมกวนไว้เลยค่ะ อันนี้นะคะ filling ของยูยีนะคะ เขาจะมีรสชาติเปรี้ยวอมหวาน เราไม่ต้องเติมน้ำตาลนะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือป่น หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชานะคะ คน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 เขาเข้ากัน แล้วก็นำขึ้นตั้งไฟบนแก๊สที่ไฟอ่อนๆนะคะ คนจนเขาเริ่มเดือดนะคะ แล้วก็สตรอเบอรี่ละลายเข้ากันดีกับเนื้อ filling นะคะ เราก็คนคนคนเขาจนไปเดือดแบบนี้นะคะ filling นะคะ หลายท่านก็สามารถเลือกตามที่ตัวเองสะดวกได้เลยนะคะ ที่เอื้องเลือกเป็นตัวยูยีนะคะ เพราะเขามีรสชาติอมเปรี้ยวอมหวานนะคะ แล้วก็พอเรานำมาคนเข้าด้วยกัน เอื้องรู้สึกว่ามันจะรสชาติกลมกล่อมนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีก็สามารถใช้เป็น filling ตัวอื่น แล้วก็ลองดัดแปลงกันได้เลยค่ะ อันนี้ไม่ว่ากันนะคะ อันนี้แค่เอามานำเสนอให้เป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถลองใช้กันได้นะคะ อันนี้ถือว่าได้เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็มากวนไส้บลูเบอรี่กัน เช่นเดิมนะคะ ใช้เป็น filling ของยูยีนะคะ ตามด้วยเกลือป่นนะคะ เพื่อเพิ่มความเข้มข้นให้กับซอสบลูเบอรี่ของเราวันนี้นะคะ อ่า ถ้าเกิดว่าหลายท่านกวนแล้วมันมีรสชาติเปรี้ยวไปนะคะ ก็สามารถเพิ่มน้ำตาลได้เลย แต่อันนี้เอื้องถือว่ารสชาตินี้โอเค แล้วก็กลมกล่อมดีทีเดียวค่ะ เราก็คนคนคนไปตลอดที่เราตั้งบนเตานะคะ เพื่อไม่ให้เขาติดก้นเตานะคะ หรือเกิดการไหม้ขึ้นนะคะ อันนี้กวนไปเรื่อยๆเลยค่ะ เมื่อเราคนๆเขาไปเรื่อยๆนะคะ อ่า ลักษณะของซอสของเราก็จะเริ่มเหลวขึ้นนะคะ จากการที่เราใส่ อ่า เป็นเนื้อบลูเบอรี่แช่แข็งเข้าไปกับ filling ตัวบลูเบอรี่นะคะ พอเขาเริ่มเข้ากันเนื้อเขาจะเหลวขึ้นนะคะ แล้วก็เกิดการเดือดแบบนี้นะคะ ก็เริ่มได้แล้วนะคะ เมื่อเราคนไปเรื่อยๆ แล้วก็ลักษณะสัมผัสเข้ากันดีแล้ว เราก็สามารถปิดเตายกลงได้เลยค่ะ พักเขาให้เย็นแล้วก็นำไปแต่งหน้ากับคัพเค้กหรือขนมเค้กตามที่เราต้องการได้เลย อ่า ซอสตัวนี้นะคะจะมีจะมีเนื้อสัมผัสของผลไม้ที่เราได้ตกแต่งเข้าไป เพิ่มรสชาติให้กับคัพเค้กแล้วก็เค้กที่เราแต่งหน้าสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นปิดฝาให้สนิท เก็บได้หลายวันทีเดียว หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ